ไปนะครับ
จะเล่นแล้วจะเล่นต่อสู้แล้ว
ฝาก 300 นะครับ ได้รับแก้วเยติเก็บความเย็นนะครับส่วนโปรที่ 2 ฝาก
จะเล่นนะตา หายเสร็จเนี่ย
500 ได้หูฟังบลูทูธนะฮะ
ไอเตือนน่ารักไอเตือนน่ารัก
โปรที่ 3 นะเป็นชุดฟุตบอลนะครับฤดูกาลใหม่นะครับ
น่ารักน่ารักน่ารัก
สามารถเลือกสีเลือกไซส์
น่า รัก
เลือกทีมที่ชอบได้เลยนะครับนะและก็ที่
จริง เลย จริงเลยจริง
เก่ง
สำคัญ
เลย
จัง
นะครับ ยอดฝากทั้งหมดของคุณสามารถนำไปเดิมพันได้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ
น่ารัก
แล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เรายังมีกลุ่ม
ถ่ายรูปดูด้วยดิ
นะครับนะเป็นกลุ่มฟุตบอลกลุ่มไลน์
เร็วเร็วๆถ่ายแต่คนเล่นทำไม
VIP นะครับให้ได้เข้ามาด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม 18 บวกนะครับนะกลุ่มเงินเรื่องฟุตบอลนะครับหรือว่า
ถ่ายดูมั่ง เร็วเร็ว เร็วเร็วๆ
กลุ่มแจกเครดิตนะฮะ
เออ
นะใครที่สนใจนะครับนะ add ไลน์ลองเปิดใจเข้ามาดูครับ
อะไรเนี่ย
ต้องพัมคินคุ้ม
โดนเสือกิน
เมื่อคุณสู้ชี
ตัวขาดตัวหัก ตัวแตก
นึกว่านึกว่าขี้ขี้แมวตั้งอยู่สองก้อน
หาคน
เก่งจังเลยหลานคนนี้
โอเค